เวียงสาเจ้า อันนี้คือ อำเภอเวียงสา ลองซูมดูซินี่เป็นแบบ เก่าแก่มาก นี่คือที่ว่าการอำเภอเวียงสา เป็นบ้านเก่าเยอะๆเจ้าน่าเที่ยวน่าเที่ยว วันนี้ Sook sj จะพามาแอวอำเภอเวียงสาเจ้า ดูซิว่ามีอะไรอย่างน่าแอวห้องเปิ้นห้องว่าอย่างก็ เปิ้นห้องว่าน่านสายใต้เจ้าเวียงสาก็จะมาทาง นาน้อยนาหมื่นดอยเสมอดาวขุนสถานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเจ้า สมัยเด็กเคยเล่นนะเนี่ย ของเด็กเล่น วันนี้มาแอวเวียงสาเจ้า เวียงสา คนบอกว่าเวียงสา อันนี้นี่อะไรนะ มันบอกว่าอย่าง สะดุดเวลา ความทรงจำของชาวเวียงสา สานต่อ เห็นบอกว่า ตรงเนี้ยจะเปิดเมื่อ อาคารพาณิชย์หลังแรกของจังหวัดน่าน 2490 70 ปี เปิดให้เข้าชม 90 11 ตุลา ลองมาเที่ยวดู โอ้โอ ลองมาเที่ยวดู นี่ไงของโบราณ ยุค 2490 หีบใส่ขนมปัง น่าสน ค่ะ อะไรนะ อันนี้ให้เที่ยวเหรอคะ ให้ชมฟรีได้ใช่ไหมคะขออนุญาตถ่ายได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เราก็มีเสื้อจำหน่ายด้วย
ยุค อย่างก็2490เมื่อ70ปีที่แล้ว ข้างบนก็ขึ้นได้มันก่อเจ้า
ได้ครับ
อ๋อ ขอบคุณเจ้า ข้างบนก็ขึ้นได้ นี่ไงคะ ชั้นสองอะไรเนี่ยขึ้นได้
ช่วงบนทางเลย
นี่คือทางขึ้น อันนี้ ตึกโบราณ <laughs> ทางชันมาก แต่สมัยก่อนมันก็สร้างกันอย่างนี้ โอ้โอ ตึก อาคารพาณิชย์ ของ อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน สร้างเมื่อพ.ศ. 2490
เป็นเมทัลชีท
โอ้โอ
เพราะว่าอันเก่าเป็นสังกะสีครับผม มันก็มีบางส่วนที่ยังยุบยับยุบยับกันตามกาลเวลาครับ
เออ ซ่อมแซมเอาเนาะ
ใช่ครับค่อยๆซ่อมแซมครับ
คนสมัยก่อนก็ไม้
เขาเลิกขายนานแล้วเหรอคะของนี่
โอ้นานแล้วครับ
แต่ก็ปิดไว้อย่างเงี้ย
ครับปิดไว้ครับก็เดี๋ยวก็คือที่บอกว่าคือเฮียอาจจะมีการปรับกินไง
อืม
แต่เดี๋ยวก็ค่อยปรับ
ค่ะ
ปรุงอีก
ไม้ตะเคียนไม้อะไร
เราดูเป็นใช่ไหม
น่าจะเป็นไม้แดงมากกว่าพวกไม้แดงพวกไม้มะค่าแบบนี้แข็ง
สมัยก่อนเมืองน่านไม้ถ้าจะเยอะอยู่เนาะ
โอ้โห ดงเลยครับป่าสักทั้งนั้นรถดงป่าสักทั้งนั้นเลยอะ
<laughs> ดงไม้ใช่ไหม เออ
แล้วการตัดการอะไรมันจะง่ายกว่าเนาะพี่
ใช่ค่ะโอ้โหเก่งนะช่าง
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วไง
เดี๋ยวนี้มีกฎหมายแล้วเนาะ
ใช่
อ๋ออ๋อ โอ้โอ น่าเที่ยว เช็คอินได้ อ๋อ ที่แรกเข้าใจว่าเป็นที่เก็บตังค์แต่จริงๆไม่ใช่ เป็นขนส่ง ขนส่งเก็บของ เวลาของขึ้นของลง
มันก็สุดยอด
อ๋อนี่เตารีด มีเตารีดด้วย อ๋อ อันนี้มันรุ่น ถ้า40ปีนี่ได้ใช้อยู่นะเนาะ
ทำลาย
อืมน่าจะได้
ตอนจิตเป็นเด็กเนี่ยก็ได้ใช้อยู่เนาะไฟฉายเนี่ย
อืม
แล้วอะไรนะที่ตักข้าวใช่ไหม
อืม ไปสาย ขนาน
อ๋อเขาเรียกขนาน
อันนี้ ที่กรอกน้ำมันก๊าซ
อ๋อเหรอ อ๋อนี่นะ
อ่า
อ๋อน้ำมันก๊าซ
ที่กรอกน้ำมันก๊าซ
อ๋อ จุดไฟนี่นะ
อืม อันนี้เครื่องพ่นยา
อ๋อเลย
อันนี้ว่าพ่นยาตามบ้าน
อ๋อนี่คือเครื่องพ่นยา
อืม
ตาชั่ง นั่นอะไรอ่ะ
ตะเกียงเหมือนกัน
อ๋อตะเกียงเหรอคะ
ตะเกียงใช้แก๊ส
อ๋
ใช้
อ
ใช่ใช่ใช้แก๊สที่เปิดฝาแล้วแก๊สใส่แล้วไอ้ตรงนั้นเป็นตัวปั๊มลมเพื่อ
แก๊ส อืม
ให้แก๊สมันออกมา แล้วก็คืนแต่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันต้องเงาใช่ป่ะครับเพราะนี้มันด้วยสภาพ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะโคมโกม
เกียง
ตะเกียงครับ
ตะเกียงอ๋อตะเกียงที่ใช้น้ำมันก๊าซนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ตะเกียง ใครยังบ่เคยหัน
ตะเกียงนี่ใช้ไส้เอาตรงนี้จะเป็นไส้
ถ้าเกิดสัก1820นี่ทันอยู่เนาะ ไม่ทันแล้วค่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบนะ ผมก็เพิ่งมาเคยเห็นที่นี่อะพี่
อ๋อ เที่ยวได้หมวกกาโล นี่คือ
กางเกง
อ๋อกางเกงยีนเกงยีนโบราณเหรอ
ยีน อืม
ถ้วยนี่กะ
กางเกงลูกฟูก
จัก
อืม
ยังไงกระเป๋าหนังไทยที่พระเอกใช้อ่ะ อ๋อ นี่ลังใส่ของ ร้านค้าหยุดสะดุดเวลา เพีย แป้ง แป้งสมัยโบราณ แป้งสมัยก่อน
เพียงต่อมาสมัยก่อนที่ไม่มีตลาด เนี่ยถ้าคุณใช้มือ ได้ขายทุกอย่าง
สวัสดีปีใหม่ ซื้อถ้วยชาม อืม
ต้องมาของเขา
เฮ้ยถูกก็ไปไปลอง
นี้ตามเขา
นะ อ๋อให้มันลื่นเนี่ย
อันไหนลุงเกิดทันอันไหนบ้าง
ใช้เป็นใช้เคยใช้
อ๋อ เอาเคยใช้ใช่ไหม นั่นแหละนั่นแหละ
หม้อแช่ข้าว
อ๋อหมอเสียเท่า
<laughs>
ถ้าคนเมืองน่านเป็นห้องว่าอะไรอย่างเจ้า
หม้อเข้ามา
อะไรอย่างก็
หม้อเข้ามา
หม้อข้าวมา หม้อข้าวมา
แช่ข้าว
ไซห้อง อ๋อ นี่เป็นบ้านพักเขาขนาด100 ปีอะ
ที่ไหน
ที่สุพรรณอะ
อ๋อ
ก็จะเป็นโบราณอย่างนี้เลย
มันของแบบ ของเก่าเลย
แมวทองนี่ไม่เคยเห็น
ทันป่ะพี่แมวทอง
อย่างของทองเนี่ยเคย
อ่า
อะไร
แม่โขงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อันนี้มีพ่อโขงเลยนะพี่ อ้างยิ่งอะพี่ดู
แต่แมวทองเนี่ยไม่เคย
อ๋อ อันนี้งาช้างเหรอ
ทอง
ไม่น่าจะใช่มั้งครับ
อ๋อไม้เหรอ
น่าจะเป็นเขาควายเปล่าครับ
เอาเขาควายใช่ไหม นี่เทปนี้ <laughs> เทปคาสเซ็ต
ของใช้คนมีอันจะกินสมัยก่อน
ใช่
ของใช้
อันนี้เป็นห้องพักครับ
ชอบตึกเนี่ยมันสวยดีมันคลาสสิกดีเนาะ
ใช่มันรูปแบบเขามันทะลุถึงกันหมดแล้วก็มีซอยห้องนะ
อืม อืม ชอบของ
ทันสมัยนะ
เออชอบ
ไม่ล้าสมัยนะ
ครัว มีที่โม่แป้ง
ใช่ที่โม
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับซื้อเป็นถุง
อืม
ก่อนนี้ก็จะได้แป้งโม่อย่างนี้เลย
ตู้เย็นนี่คลาสสิก
บ้านคนเราจะกลับมาเที่ยวถ้าเปิดร้านเป็นร้านกาแฟ
ใช่ครับเดี๋ยวถ้าไงก็คงจะลงในเพจหน้านะครับว่า
สุกถือนี่ให้หน่อย เขาอยากนั่งตรงนี้
อ่า
เห็นไหม เก้าอี้สวยไหม เก้าอี้ยุคไหนนะ2499ใช่ไหม
90
24อะไรนะคะพี่
90
9990
2490เห็นไหม น่ารักดีเนาะเนี่ยนั่งได้พอดีพอดีเลยไม่สูงไม่ต่ำ
นะ
ไม่สูงบนเตี้ยน่ะลงเนี่ย นั่งได้พอดีเลย ไปยังไปแล้วเนาะ ไปขอบคุณพี่เขาให้ข้อมูลกัน พี่คะขอบคุณมากนะคะไว้จะมาเที่ยวอีก
ครับผมครับพี่ครับ เชิญเลยครับยินดีต้อนรับเสมอครับ
เต่าตึกสวยนะ
ต่อสำนักงาน น่านหน้า
งานรถทีบเจาะเราไม่เปิ้ลไม่เปิดแล้วก็กลับก่อน บ้านหลังใหญ่เบ้อเร่อ สวยมากเดี๋ยวไว้ค่อยมาใหม่ งานรถถีบ ซื้อบอก
ได้คนชิ้นคนชิ้น
ฝรั่ง
5 โมง
ตอนถึงบ้าน
หมดนี่
กันใหญ่ๆเจ้า
ที่สโนดแต่ประมาณ
รสชาติดี
3-4 ไร่นี่ก็ แต่มื้อนี้เป็นบ่เท่าห้า
อันนี้โลละ
ไม่ก็นั่นอีป้อเพิ่นขัวได้เสียกานั่นน่ะ
20 บาท
ก็เลยปัญญาอะไรเดี๋ยวนี้เพิ่นมาเฮ้ยล่ะ
เป็นถุงก็มีเจ้าอันนี้แวะกินได้เลยซื้อ
แน่
นี่
ใครยากห้องน่ะบ่ราคาจนมาจะเอาให้ลูกให้หลานเนี่ยอันน้อง
ใหญ่มาก
จ้า
แก่นใหญ่ก็มี สวยๆเจ้า
คือคนไม่ได้ ไอ้สีที่มีสามห้านั่นเจ้านี่แต่นี้
อ๋อมันมีแบบมีเม็ดกับมีเม็ดกับป้า
จ้ะ
บอกฝรั่งนี่นะอ๋อ
เออยาวแต่บ่มีเม็ด
ถ้ามีเม็ดนี่เป็นห้องพันหยัง
ถ้ามีเม็ดแต่กิมจูก็เป็น
กินจูกับแป้น
จ้ะ นี่ไล่เม็ด
อ๋อ ไรเม็ด
จ้ะ
กี่เดือนนี่เขาปลูกมันถึงออกนี่
กลมๆนี่ก็มีเนาะ กลมกลมกลมนี่อ่ะอันนี้สีนี่
กิมจูไล่เม็ด กล้าใจดีนะตึง
อืม
ขายตึงแถมตึงแจกแวะมาเนอะเจ้าบ้าน ห้วยส้มปล่อยเนาะก้งห้วยส้มปล่อยเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
ก้งห้วยส้มปล่อย
โอ้ยส้มปล่อยผาถูก
ส้มปล่อยหาตูบขายทุกวัน
ขอบคุณเจ้า
ป้ามันจะมีช่วงไหนนี่ฝรั่งนี่กี่เดือนนี่
แต่ก็มีช่วงแรกนี่จะอาทิตย์ มันมีหลายเดือนนะ ขายเป็น
อืม
บางครั้งบางวันเป็นวันสองวันถ้าว่าหน้าฝนได้เยอะ
อืม อ๋อหน้าฝนแต่จะเยอะกะ
จ้ะช่วงสิงหานั่นนะ
เออ อ๋อ เขาเก็บไว้หลายวันได้เนาะเจ้า
จะได้หลายวันได้นี่เป็นอาทิตย์วันนี้ถ้าหน่วยมีจำนี้นะ
อืม รสชาติดีนะเนาะมันเป็นปลูกเขาปลูกเองเนาะ
เจ้า
ปลูกเองขายเองเป็นผลไม้ของเมืองน่าน บ้านผาตูบห้วยส้มปล่อยนะเจ้า FC พรบายบาย FC ให้จีมบายบายเออเจ้า
จ้า ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ